สบายดีคอยลีเดอร์นั้นมาจากทีมกลุ่มทีมเนาะมอนี่เขอจะมาสอนวิธีการเบิง์เอ่อจุดกับโตัวของเชนคาลุงเนาะนี่ก็คือจุดกับโตัวของเชนคาลงุงเดี๋ยวเราจะมาเบิรงกันเลยว่ามันจะเป็นอะไรเนาะเบิรงจากแพทเทิร์นตัวนี้ก็คือนี่เบิรงว่ามันลุงเนาะซ้องแถ่งนี่มันลงุงแล้วก็เราจะตีแนวหับอยู่อยู่รูมนี้เราจะตีแนวหับอยู่รูมนี้ อ่าคือหนีแมนแนวรับเนะาะเป็นเส้นจุดๆูดอิแมนแนวรับเขาจะเบิ่งตัวนี้เนาะเบิ่งนี้แทงตัวนี้มันโบซามาร,ทร์ทะลุแนวหับใจและมันกระสือเห็นถึงแห้งสือที่พยายามพักด้านราคาขึ้นจากแทงตัวนี้มันมีขดกลางไล่นะแล้วก็เบิ่งจากตัวนี้เลยมันจะมีแห้งสือขดกลางไลย ส่วงเรกๆมันมีแห้งคลายเข้ามาปิดแถวนี้แต่แห้งซื้อเข้ามาในส่วงหลังๆค่อนข้างที่จะร้ายดังนั้นมันก็นสามารถปิดปิดเนื้อแนวหับหด้แทงตัวไปคอนเฟิร์มเลยว่ามันสะมาเป็นเทนคาขึ้นหรือว่าไส้เวทได้เนาะมันสามารถกลับตูได้จากเทนค้าลงเป็นเทนคาขึ้นทันทีเนาะอ่าแทงตัวไปมาเบิ่ง แพทเทิร์นต่อไปเลยเนาะแพทเทิร์นตัวนี้เนาะก็คือว่าเฮาสามารถตีนี่เนาะนี่ก็คือแนวหับเนาะเป็นจุดเป็นจุดนี่เนาะเป็นคือแนวหับอ่าคือว่าแทงตัวนี้มันลงไปแล้วอ่าปิดปิดแนวหับตัวนี้ได้ปิดแนวหับตัวนี้ได้แต่อย่าลืมสังเกตว่าตัวนี้อ่าตัวนี้เนาะเ้าจะสังเกตตัวสีเขียวนี่แทงสีเขียวนี่เนาะ เส่งว่ามันปิดเนาะแล้วก็มันก็สามารถเบรกเอาขึ้นไปได้คือว่ามันจะเบรกทะลุหรือว่าทะลุโลกแนวหับเนาะทะลุอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มันปิดเนื้อแนวด้ปิดเนื้อแนวหับได้โดยที่มันบวสามารถลูกมาจุแนวหับเนาะมันปิดแนวหับได้ดังนั้นมันสามารถแทงตัวไปมันสามารถขึ้นได้เลยเพราะว่า เออเบื้องจากตัวนี้เนาะเ่าอีกอย่างหนึ่งว่าแห้งคายโปสามารถปฏิเสิธ์ราคาแห้งซื้อได้และก็ปิดเนื้อแนวปิดเนื้อแนวหับอ่าปิดเนื้อแนวหับเนาะนี่ก็คือว่าแทงแทงเทียนเนาะหรือว่าเนื้อเทียนเข้ามันนี่ปิดเนื้อแนวปิดเนื้อแนวตัวนี้มันปิดใกล้สีเนาะดังนั้นแทงต่อไปก็มีสิทธิจ่ายพักดันราคาขึ้นได้เนาะอ่า มาเบิงแพทย์ตื่นต่อไปเลย <c oughs> นี่อ่นี่ก็เป็นอีกแพทย์แพทย์หนึ่งเนาะที่เป็นจุดกับโตของเทียนคาลงเนาะฮ่าจะเบิงไหนว่าแทงตัวนี้เนาะมนลงนี่และเกิดเป็นดูจีและเกิดเป็นดูจีตัวนี้อ่าเกิดเป็นดูจีเนาะ้าเทีนยนไดก็ตามทีมนลงแล้วหรือว่ามันคืนแล้ว คือเป็นดูจีแนวนี่ดังนั้นมันจะเป็นสัญลักษณ์โครงการกับโตของเทนีนคือว่าถาตัวนี้มันเป็นเทีนคาลุกเนาะถาเห็นการาฟตัวนี้มันมีซีที่จะเป็นเทีนคาขื้นทันทีเลยมันมีซีที่จะขื้นได้เลยเนาะแต่ถ้าเป็นไซเวีกับอีกอย่างหนึ่งเนาะไซเวีมันก็นจะต่างนี่แต่ถามันเป็นเทนีนมันจะเป็นจุดกับัวของเทรนเลยอ่า มันจะเป็นสัญลักษณ์โคงจุดกับตู่เลยอ่าเนาะแทงตัวนี้ก็มันเปลี่ยนแล้วแหละแล้วจุดยืนยันคือแทงตัวนี้มันปิดเนืเน้อแนวปิดเนื้อแนวราบแต่ดังนั้นแทงตัวไปนี่มันมีซีที่จะขึ้นได้เลยอ่าแบบนี้เนาะอ่ะเข้ามาเบ่งแงทเทิร์นตัวไปกันเลย <c oughs> อ่พทเทิร์นตัวนี้เนาะทเทิร์นตัวนี้ก็คือ เออลงมาดีๆเนาะมันทะลุแนวหาบแล้วแต่มันเป็นดูจีสีเขียวนี่ดูจีไดทีเป็นสีใดมันจะมีแนวหนุม่มสีหนัดลายกลัวก็คือมันเป็นสีเขียวแนวหนุ่มที่มันจะขื้นเขียวลายกลัวเราจะเบ่งตัวนี้เลยเออแนวหนุ่มที่มันขื้นกระายนี่เราจะเบ่งสีเขียวแล้วก็มันสามารถปิดแนวแนวแนว,แนวหาบได้เนาะมันขื้นไปหาแนวหาบ มันสามารถปิดเนื้อแนวได้ตัวนี้แทงตัวนี้แทงตัวไปอีกมันก็สามารถที่จะพัก้านราคาขึ้นได้เนาะอ่าเป็นแบบนี้อ่ะมาเบิ่งแพทเทิร์นตัวไปเนาะอือมีแพทเทิร์นตัวไปก็คือมันลงมาเนาะก็คือว่าเราจะเอาตัวนี้เป็นแนวหับเลยเส้นตัวนี้เซ้นต์จมิดนี่มันลงมาดีๆนี่สามแทงนี่ยรากามันก็ปิดปิดทะลุแล้ว แต่แทงตัวนี้มันทะลุหรอกแต่แทงสีเขียวนี่มันกลับขึ้นไปหาแนวคือเก่ากลับขึ้นไปหาแนวไล้แล้วก็มันก็ปิดเนื้อแนวอีกดังนั้นแทงตัวนี้มันก็มีสีที่จะพักด้านราคาขึ้นได้เพราะว่า้ามันชีโงมันก็ไปหาแนวหับตัวนี้เนาะมันขาแนวหับตัวนี้มันบ่สามาลงได้ถ้ามันลงมันก็สามาเตียงขึ้นๆได้อ่าโอกาสที่แนวโน้มที่มันจะเป็นเขียวกับมีลายเนะ โอกาสที่มันจะเป็นเชียวกระลายดังนั้นแทงตัวไปมันมีซีดที่จะขืนได้เนาะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเามาเบิ่งแพทเทิ่อนตัวไปอีกเนาะอ่ามาเบิ่งแพทเถิร์นตัวนี้เลยมาเบิ่งแพทเถิร์นตัวนี้ก็คือนีกแมนแนวแนวหาเพอเกเกเนาะเบิ่งจากสามแทงสีแดงเนาะสามแทงสีแดงนี้อ่า มันกระซือให้เห็นเป็นเทนคาลุงแล้วเทนคาลุงงามๆแล้วแต่แต่แทงตัวนี้มันจะเบิ่งแทงตัวนี้มันมีใสอยู่รุมแทงสีแดงนี่และแทงดินดันก็เป็นแทงตัวนี้สีเขียวนี่มันปีดเนื้อแนวและมันปฏิเสธเทนคาลุงก็คือมันเป็นแทงคืนกินแทงคืนกินตัวคองแทงตัวนี้และก็มันกาปฏิเสธขึ้นไปเนื้อแนวใดดังนั้นแทงตัวไปมันมีสีที่จะขึ้นใดอีกเนาะ อ่ามันมีซีที่จะขึ้นใดอีกแบบนี้แหละเราจะเบิ่งเทาเห็นในแบบนี้ลักษณะแนวนี้ในอีที่เดกเนาะมันจะสามารถเป็นแนวให้เขาได้เนาะอ่ามันสามารถเป็นแนวทางให้เขาได้ว่าเขาจะกดไปทางใดกดซื้อหรือกดขายเนาะอ่ะเ้ามาเปิ่งแงทงถัดไปกันเลยแพทเทิร์นถัดไปเนาะแพทเทิร์นตัวนี้ก็คือมันลงมาดีๆเนาะมันลงมาในนี้เกิดเป็นพินบราตัวนี้คือเก่า เกิดเป็นพินบ่านีเห่าข้าซาหมาัอ่าเห่าเจ้าเอิดวะเนี่ยวเนี่ยวหับน้องเห่าเจ้าซาหมาเอ็นว่าแนวหับอ่าเห่าเจอนะเนี่ยวหับคือเก่าเนาะตัวนี้เนาะอ่ะเห็ุว่าเกิดมันเป็นพินบาอีกบวกกับว่ามันปิดเนื้อแนวอีกปิดเนื้อแนวหับแต่อีกเนาะง่ายๆเลยตัวนี้มันก็สามารถคืนได้เลยเพราะว่ามีมันลงมาแล้วเนาะมันเป็นสีแดงลงมาแล้ว แต่มันมีแห่งสื่อกลับขึ้นคืนและที่สําคัญก็คือมันปิดเนื้อแนวเนาะปิดเนื้อแนวดังนั้นแทงต่อไปนี่สามารถขึ้นได้เลยอ่าแบบนี้สามารถใส่ได้ในเอฟทีเทนดิงเลยเนาะแบบนี้เนาะอ่าจุดกับตัวทองเทียนโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งแพทเทิร์นต่อไปเลยบัดนี้อ่ามาเบิ่งแพทเทิร์นตัวนี้เนาะแพทเทิร์นตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายเลย ก็คือกับแพทเทิร์นที่เฮาใส่นิดแล้วเนาะอ่ะเบื้องจากแทงเทียนตัวนี้มันลุงเนาะลุงเนี้ยเนวาหับเนาะาจุดวันเน่าหับเตี้ยัเน่ทันว่าเอินเน่นว่าแนวตานเตี้ยเพราะว่ามันอาจจะทะลุโลกเนาะคือว่าเลยมันอาจจะทะลุโลกเบื้องจากตัวนี้แล้วสองแทงสีแดงนี่แล้วก็เบ,บื้องจากสามแทงสีเขียวนี่เบื้องจากสามแทงสีเขียวนี่ หาจะลอดถาว่ามันทะลุแนวใดบ่มันทะลุโลกไดบ่มัาจะเบิ่งว่าหาจะลอถาว่ามันทะลุโลกได้บ่หรือว่ามันทะลุเทตัวนี้ก็คือทะลุโลกเนาะเบิ่งจากมันทะลุแล้วมันทะลุแล้วแลวแต่มันขึ้นไปนี่แนวแนวใดดังนั้นแทงตัวนี้เขาออกอดเดือมีสีที่จะพักได้ราคาขึ้นได้ทันทีเนาะก็คือว่ามันเป็นแพทเทิร์นที่ทะลุโลก เป็นยังตัวแท่งตัวนี้มันจะขึ้นเขียวเราว่าแทงตัวนี้มันขึ้นกินแทงตัวนี้แล้วอ่าแทงตัวนี้เนาะแทงสีเขียวตัวนี้มันขึ้นกินแทงตัวนี้มันกลายเนาะดังนั้นแทงตัวนี้นนนมันก็เป็นสีเขียวและแทงตัวไปนี่มันอ่าขึ้นไปห้าแนวด้ดังนั้นแทงตัวนี้มีสีที่จะพักด้านราคาขึ้นได้เนาะอ่ากาตัวไปเนาะก็กว่างว่าทุกคนคงจะเขา้าแล้วาค เอาไปเอาไปปับนําใส่ในตลาดได้เนาะกะ็ถ้าใครยังบ่เขาใจยังก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะครที่้องการเคที่ริที่ต้องการอา่อราค่ารายได้ในส่วน,นเนาะก็สามารถสอบถาม,มข้อมูลเพิ่มเต,มติมได้ที f a c e อ o o k ขขอ t e r f l y